รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว แท่นตัดเทปที่ตัดเทปแบบมีด้ามจับของ Deli นะครับ รุ่น ไหนวะ นี่ Deli รุ่น 803 นะครับ เป็นที่ตัดเทปแบบมีด้ามจับขนาดใหญ่ 2 อันนี้ใช้มาแล้วน่าจะเกิน 5 ปี ก็เลยเอามารีวิวให้เห็นสภาพจริงๆเลยหลังใช้ว่า เป็นยังไง สาเหตุที่ซื้อ 2 อันเพราะว่า บางทีที่เราจะต้องรีบแพ็ค อาจจะต้องช่วยกัน 2 คนหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยแยก 2 อันไปเลย หรือบางจังหวะที่เราต้องรีบในการที่ใส่ ตัวนี้รอไว้มันก็ทำให้เร็ว สาเหตุที่ต้องซื้อ ที่ตัดเทปแบบมีด้ามจับนะครับ อันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่ขายของออนไลน์แล้วต้องแพ็คของนะ ลองมาหลายรูปแบบแล้วนะครับสำหรับไอตัวแท่นจับ หรือที่ตัดเทปอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าอันเนี้ย work สุดแล้วก็เร็วที่สุด แล้วก็ถนอมมือที่สุดนะครับ เราอาจจะเจอเวอร์ชั่นแรกที่ ดึง ก็คือดึงมาจากไอตัวเทปใสเลย แล้วก็เอากรรไกรตัดเลยนึกออกไหม ซึ่งอันนั้นเนี่ย สะดวกไงเหรอ ก็จะช้าฮะหนึ่งคุณต้องมาทำอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องมานั่งแกะ หาตัวปลายทุกครั้งนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็ติดไปที่กล่อง ติดไปที่กล่องเสร็จก็ต้องหากรรไกรมาตัด ใช้เวลา เหมือนใช้เวลาไม่เยอะแต่เอาจริงๆก็คือ คุณต้องมองว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณแพ็คประมาณสัก30กล่อง คุณอาจจะเสียเวลาตรงนี้ไปเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็น คล้ายๆอย่างนี้ไม่คล้ายสิ เหมือน เป็นตัว packing hand ที่ มีช่องใส่ตรงนี้ แล้วก็มีคลุม แล้วก็มีที่ตัดเลยนึกออกไหม แล้วก็ใช้มือจับ ก็คือจับไอ้ตัวที่คลุมไปด้วย แล้วก็จับตัวกระเทป ไอ้ตัวม้วนเทปนี้ไปด้วย แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุน แล้วก็ตัด มันก็จะมีที่ตัดอยู่ตรงปลาย ซึ่ง สะดวกกว่าแบบแรก แต่ก็ไม่ถนัดนะครับ หนึ่งคือเทป ไอ้ตัวม้วนก็จะหลุดออกมาด้านข้าง สองคือมือคุณก็จะถูสัมผัสกับทุกอย่างเยอะเกินไป ก็เลยเป็นสาเหตุที่คุณควรจะมีอันนี้นะ สำหรับเทปที่เป็นเหมือนแบบ3นิ้วแบบนี้ 2 นิ้วคือ3นิ้วนั่นแหละ เป็นขนาดมาตรฐานเวลาที่คุณจะติดกล่อง เพราะมันจะเร็วมาก แล้วก็ถนอมมือคุณด้วยนะครับ เนี่ย แล้วในการที่คุณใช้งานแต่ละครั้งเนี่ย ตัวเทปตัวนี้มัน จะติดตัวก้านไว้เราก็แค่ดึงออกมาแล้วเรา ก็ใช้งานได้เลยไง มันก็เร็วกว่า คุณแปะไปแล้วคุณก็ เนี่ยครับ แล้วเวลาตัดเนี่ย อันนี้ทำให้ดูเลยนะว่า ผ่านมาหลายปีแล้ว คมมีดยังคมอยู่นะครับ คมมีดยังคมอยู่นะ ไม่เคยเปลี่ยนคมมีดนะ เนี่ยเสร็จแล้ว คุณเห็นคมมีดตรงนี้ไหม ซูมเลยอะ ซูมได้ไหมอะ คุณเห็นกาวที่มันสะสมอยู่ไหมครับ เนี่ยครับ มันคือกาว แล้วก็พวกเศษพลาสติกจากตัวเทปใสนั่นแหละที่สะสมอยู่ ดูอันนี้หนักเลย ซึ่งมันเหมือนว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่คุณดูด้านข้าง ด้วยความที่มันลึก มันก็ยังตัดได้ปกติอยู่ทุกวันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหนามากก็คุณแค่หาอะไรเขี่ยออก แต่ผมแทบไม่ได้สนใจมันเลย มันมีบางรุ่นที่เปลี่ยนใบมีดตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยผมก็ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยทำอะไรกับมัน ก็ยังใช้งานได้ โอ้ 5 ปีแล้วนะ อาจจะมาดูทีละเรื่องก็ได้ อันนี้คือความยาวความกว้างของมันก็จะประมาณนี้ เวลามือจับเนี่ยมันก็ประมาณ 20 เซนน่ะ ถ้าเกิดรวมตรงนี้มาก็จะยาวหน่อยเนี่ยครับ ทรงมันเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวโซนที่เป็นใส่เทปใส่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวแกนรัดตรงกลาง แกนกั้นตรงกลางนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเหมือนสปริงคอยเนี่ยคอยดีดให้มันกระชับ หลักๆวิธีการทำงานมันก็แค่นี้ เวลาที่เราดึงเทปใสมา มันจะมีตัวแกนตัวนี้หมุนนะครับ เนี่ยคอย support ในตัวที่เราเลื่อนตัวเทปใสตัวนี้ด้วย ซึ่งกลไกไม่ได้ซับซ้อนอะไร แล้วก็เวลาเปลี่ยนเราก็สะดวกนะครับ เดี๋ยวดูวิธีเปลี่ยนนะ จริงๆมันแล้วแต่วิธีการ แต่ว่าเนี่ยมันจะเห็นสังเกตว่ามีแกนที่จะดึงให้ไอ้ตัวล็อกตรงสปริงเนี่ยลงมาล็อกไว้ แล้วก็เนี่ยล็อกมันไว้กดลงมาสองข้าง มันล็อกแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็ปลดแกนตรงกลางออกก็คือการบิด เนี่ยมันจะมีร่องให้ใส่ตามทรงมันอะออกมาปุ๊บ สมมุติอันนี้หมดแล้ว สมมุติเราใช้หมดแล้ว แล้วก็จริงๆมันติดยังไม่หมด จริงๆมันสมมุติหมดแล้วเนี่ย เราก็ดึงมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ เปลี่ยนอันใหม่แล้วก็เอาตรงที่เป็นฝั่งที่เราดึงออกมานิดนึงลงไว้ ใส่เข้ามาใหม่แล้วใช่ไหม ก็เหมือนเดิม แล้วก็ใส่แกนลงไปเล็งทรงมันว่าเป็นทรงที่แบบด้านกว้างด้านยาวใส่อะมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็บิดล็อก แล้วก็ตัวสปริงที่เราล็อกไว้เราก็ จะทำให้มันเด้งกลับมาเหมือนเดิมแล้วแค่เหมือนกดเทปใส่ลงไป เอ้ย นี่เด้งกลับมาแล้ว คุณทำบ่อยๆก็จะแบบเร็วมากครับ process นี้ เวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยน ตัวแกนเทปม้วนเทปเนี่ย มันก็จะเร็ว ก็พร้อมใช้งานต่อ นี่คุณจะดึงออกมา ก็ได้ครับ จะตัดเลยก็ได้ ซึ่ง process ทั้งหมดตอนที่คุณทำพวกเนี้ย คุณออกแรงไม่เยอะไง หนึ่งคือมันถนอมมือเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือผู้จริงผู้ชายควรใช้แหละมันเร็ว แล้วก็มันก็ทนนะครับ แล้วก็ราคาโอเคนะ ผมว่าปัจจุบันนี่มันโปรมันไม่น่าจะไม่ถึง100หรือเปล่า ผมซื้อแรกอาจจะแพงกว่านี้ แต่ปัจจุบันน่าจะ ฝั่งนี้จะมีน็อตนะครับ ฝั่งนึงจะเป็นแบบนี้ ก็คือ2รุ่นนี้ก็ผมซื้อคนละปีนะ แต่ก็ยังเหมือนกัน มันเหมือนเป็นรุ่นขายดีอ่ะ แล้วก็ยังขายได้อยู่ จนปัจจุบันแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าสินค้าหมดหรือเปล่านะ บางสีลองเข้าไปเลือกดู เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับตัวด้ามจับ Deli มีรายละเอียดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของยางนุ่มๆนิ่มๆนะ ตรงนี้ครับ ที่เป็นขอบสีน้ำเงินเข้มตรงนี้ ตรงดำเนี่ยเป็นพลาสติก แต่ว่าตรงนี้เป็นยาง เพื่อที่จะเวลาที่เราจับมันจะได้ช่วยให้ มันติดมือให้มันกระชับ นี่ครับ ไม่ได้เพื่อให้นุ่มมือนะ ให้มันติดมือกระชับ แต่ก็นุ่มด้วยแหละ บางทีมีแรงกระแทกแรงๆตอนที่เราแบบ ซัดเร็วๆซัดเร็วๆ เพราะว่าตอนที่เราแพ็คจริงเนี่ย เรา ไม่มีเวลามาแบบ ละเมียดละไมมากใช่ไหม ยิ่งเป็นกล่องใหญ่ๆอ่ะ มาถึงซัด ซัดไม่พอแล้วมันต้องแบบบางทีต้องวนรอบวนรอบแบบหลายๆรอบหรืออะไรเงี้ย แต่เนี่ยผมทำให้ดูว่าเร็วมาก คุณตัดเร็วมากเลยนะ คุณตัดอ่ะ มันแค่แบบ มันเหมือนแค่สะบัดข้อมือเอียงประมาณนิดเดียวอ่ะ เนี่ย คือมันเป็นของที่ควรแบบต้องมีเลยนะครับ ผมว่านะสำหรับคนขายของออนไลน์ คือถ้าคุณไม่ได้ซื้อตัวนี้แล้วซื้อตัวอื่นมามัน ผมใช้มาหมดแล้ว ผมทิ้งหมดเลยอ่ะ มันไม่ work นะครับ ทรงอื่นแบบอื่น ผมรู้สึกว่าหนึ่ง ฟังก์ชันมันได้แต่ว่า process ตอนที่คุณใช้งานจริงอ่ะมันจะไม่ค่อย smooth แล้วมันจะเสียเวลามากกว่า แล้วก็เจ็บมือ แล้วก็หลุดง่ายอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าเนี้ย เป็นอันที่แนะนำมากๆ เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้นะครับสำหรับ ตัวด้ามจับตัดเทปสำหรับ Deli ก็ให้ดูว่า ใช้จนเนี่ยฮะ ตัวฉลากตัวแบรนด์มันเริ่ม <laughs> ลอกหมดแล้ว ไม่เริ่มมันลอกไปแล้วอันหนึ่งเนี่ยครับ number 803 นะครับ มันก็มีหลายรุ่นหลายทรงนะ แต่รุ่นเนี้ย work สุดสำหรับผมนะครับ มันมีที่แขวนด้วยลืมบอก เห็นรูสองรูนี้ไหม เวลาที่คุณต้องการเก็บไว้ในห้องที่คุณแพ็คของ เก็บอุปกรณ์คุณก็ แขวนมันไว้ได้ เพื่อที่จะ ประหยัดพื้นที่แล้วก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยเพราะบางทีมันใหญ่นะ คุณไปวางมันก็เกะกะ คุณจะไปวาง พวกตะกร้าเดียวกับในการแพ็คมันก็บางทีไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเวลาที่คุณหยุดเลิกใช้งานอ่ะ ด้วยความที่ด้านกาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คุณก็แปะมันไว้กับตรงแกนก็ได้ครับ ให้มันอยู่เฉยๆ เวลาที่ไปวาง มันก็จะไม่ ไปโดน ไปเกี่ยว ไปแปะกับสิ่งอื่นด้วย ประมาณนี้ เพจรีวิวใช้จริงขอขอบคุณมากมากๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมใช้จริงๆ และมีประโยชน์ หรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์อุปกรณ์ต่างๆ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าอะไรเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวกันไว้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ตัวสินค้าตัวนี้ไว้ให้ ลองเข้าไปดูเข้าไปเลือกร้านกันเองนะครับ เพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากครับ ฝากกดซับไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ